พูดปากอะไรไว้ มือปิดปากบอแมนของพระอาจารย์
เครียดได้ปะนี่
เอามือปิดปากมือปิดปาก
เครียดได้ปะนี่
หนูเอามือปิดปากหนู
เครียดแล้ว
เอามือปิดปากนะ
เครียดแล้ว เครียดแล้ว พากลับมาแล้ว
มันจะถึงแม่ขนาด
เครียดแห้งแล้วปะนี่โกรธแล้วงอนแล้ว งอนแล้ว งอนแล้วแม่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 
แม่ต่าง100 องศาเลย
โอ้เครียดโอ้ อดไว้ ตาชำเลืองดูนะ
อดไว้ก่อนครับเนาะ โอเคปะครับขอเสียงแน่ โอเคปะครับ ยังบ่ตอบสนองเลยมื้อนี้ เอาป้า
โอ้มันนี่เครียดได้งามแต่มันนี่อาศัยปัจจัยนำ
ป้า
เจ้าตื่นสายแท้พอแล้ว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  พุ่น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 แล่นมาหาพี่ดาวพุ่นพุ่นเฮ้ย ตื่นสายแท้โอ้ อาบน้ำนะครับอาบน้ำให้คนหล่อครับเพื่อใส่บาตรยามเช้าๆนะครับ อาบน้ำให้คนหล่อครับผม หล่ออาบน้ำ ตัวดำเลี่ยมเลย โอ้มีอึออกมาด้วย ตัวให้สะอาดครับ ตัวสดใส อันนี้หนูใส่บาตรคนเดียวนะครับ น้องตื่นสาย ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะไปหยิบตะกร้าเพื่อจะไปใส่บาตรครับสวัสดีครับก็เร็วสวัสดีครับขอเสียงหล่อๆหน่อย ครับ ครับเสียงหน่อยเร็วเสียง โอ้โห สวัสดียามเช้าๆครับผมอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ผมจะไปใส่บาตรครับแม่ๆครับ ตอนนี้ก็ยืนรอ กินอ้อย ไป มา มา พี่ดาวมา พี่ดาวใส่คนเดียวนะครับน้องตื่นสายครับวันนี้ ยืนรอตรงนี้ครับรอตรงนี้ครับ แม่เร็วๆหน่อยแม่เร็วๆหน่อยครับอย่าไม่ทันบาตรครับ รอแม่นะครับเตรียมของ จันเจ้าตื่นสาย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอา เดี๋ยวแม่ยังได้ของมันยังไม่ครบเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว อย่ารอแม่ แม่รอทำอะไรเนาะ แม่ทำไมช้าแท้ผมจะไม่ทันพระแล้วครับ นะครับ มองแม่มองแม่ โอ้ปัจจัยรอปัจจัย วันนี้จันเจ้าไม่ปวดแล้ววันนี้ จันเจ้าตื่นสายแล้วจันเจ้า เจ้าตื่นสายครับ
สูงสูง สูงสูง
นี่น้องสาวพี่ดาวตื่นสายแล้วตื่นไม่ทันหมูดาวแล้ว
สูง สูง
ไม่ได้ใส่บาตรพี่ดาวแล้ว ไปรอหน้าบ้านเลยลูกไปใส่หน้าบ้านเลย นี่ไปใส่กับแม่สองคนนะครับ
สูง
เปื้อนมันเปื้อนลูก
พี่มาพี่
โอ้มันนี่คือดีคักเนาะบ่ดีมันมีน้องมากวน เต็มเหนียวไปเลยพี่
มา
พี่มานั่งหน้าบ้านนี่ลูกมันจะสิบ่เปื้อน
นั่งลง นั่งลงพระอาจารย์ นั่งลง เออนั่งลง
แม่คือบอกของใหม่กินน้ำแน่อีแม่
ใหญ่แล้ว
โอ้แม่บอกว่าไงแล้ว
โอ้น้ำลายย่อยใหญ่แล้วต้องฝึกความอดทนครับ ใหญ่แล้วครับ โอเคบ่ครับ ฝึกความอดทนตัวสิออกงานมื้ออื่นมื้อนี้
โอ้ย แม่คือบอกของผมไม่ผมกินนะครับ
เป็นผู้บ่าวแล้ว ฝึกความอดทนแม่จะซอยเนาะ ฝึกความอดทนครับครับครับ ครับ ครับฝึกความอดทนครับครับขับไปค่อยกินครับครับขับไปค่อยกิน ได้ยินแล้วล่ะ ขับไปยังค่อยกิน นั่งดี
มันนี่คือหน้าบูดเนาะมันนี่เนาะ
โอเคบอตกลงกันเนาะ
เลี้ยวฮะ เลี้ยวตาหาตาพระอาจารย์เนี่ยมันนี่
กลับไปจะค่อยกินนะลูกเนาะ เนาะครับโอเคบ่ครับ อันนี้ของพระอาจารย์ครับไว้มาใส่บาตรครับ สร้างกินบ่ได้ครับของพระครับ นะครับเนาะอดเอานะครับ อดเอาเนาะครับเนาะใจอดได้บ่ยิ้มเบิ้งอดได้ยิ้มเบิ้ง อดได้บ่ อดได้บ่ครับ อดได้บ่ครับ ถ้าอดได้ยิ้มเบิ้งเอายิ้มหวานๆยิ้มหวานๆอย่างคือหน้าบุตรอยู่ยิ้มหวานๆแม่
เป็นหน้าบูด
อดได้บ่ยิ้มมัน
เครียดเลย
แล้วยิ้มหวานๆแล้วถ้าอดได้ยิ้มหวานๆให้แม่ก่อนเอาโอ้
เครียดแล้วเจ้า เครียดแล้ว เครียดแล้ว โกรธแล้ว
แม่ละบัดนี้
งอนแล้ว งอนแล้ว
อะไรใหญ่เป็นเมาละแม่แต่แม่เอาของกินมาให้จังได
งอนแล้ว งอนแล้ว
ตักดินตักงอละบัดนี้ FC เอ้ย ทุเรียนกับแพงไว้ชนะซื้อทุเรียนมาให้คนกินเนาะ นังล่อง คนกินยังว่ากินน้อยเด้สร้างกินเนี่ยนะกินหลายนะ
นะครับ
เอาไปยิ้มหวานขอเสียงได้ค่ะ
ผมหิวละตาลายแล้วครับแม่ครับ
โอ้เอามืออุดปากไว้อุดปากไว้ อย่าให้มันเหนียวอย่าให้น้ำลายมันย่อยอุดปากไว้
อุดปาก
บ่อุดปากอะลาแม่บ่แม่นอุดปากแม่ แม่อุดปากอะลาไว้ มือปิดปากบ่แม่นของพระอาจารย์
เครียดเลยเด้อบัดนี้
เอามือปิดปากมือปิดปาก
เครียดเลยเด้อบัดนี้
หนูเอามือปิดปากหนู
เครียดแล้ว
เอามือปิดปากอ่าน
เครียดแล้วเครียดแล้ว เครียดแล้ว พากลับมาละ
โอ้ย มันจะถึงแม่ขนาด
เครียดแห้งแล้วบัดนี้โกรธแล้วงอนแล้ว งอนแล้ว งอนแล้วแม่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 
แม่ต่าง100 องศาเลย
โอ้เครียดโอ้
บ้าป้าที่ถึงแม่ ไม่
พระมาแล้วพระมาแล้ว พระมาแล้วเพิ่นพระเพิ่นมาแล้ว อดไว้ อดไว้อดไว้ อดไว้ ตาจำเรื่องดูนะ
อดไว้ก่อนครับเนาะ โอเคปะครับขอเสียงแน่ โอเคปะครับ ยังบ่ตอบสนองเลยมื้อนี้
เครียดเครียด
โอเคโอเคปะครับ โอเคบ่ โอเคปะครับ
มันมีของให้กินมื้อนี้
โอเคปะครับโอ้บ่ตอบสนองเลยลูกข่อยมัน อารมณ์บ่จอยแล้วบ่มีของไม่กินนะจ๊ะ เอาป้า เออ
โอ้ มันนี่เครียดได้งามแต่มันนี่ เอาใส่ปัจจัยนำ
สาวควร ป้า เออ จันเจ้าบ่ได้มากวนค่ะมื้อนี้ ป้า เออ
อีกใบหนึ่งเท่าอีกใบหนึ่ง
เอาตกมา ไปตลาดว่าสิซอง ซองก็มีแต่ลืมซอง
ไหวแล้วบ่มีแนวกิน เครียดอยู่บ่นึงนี่
โอ้ แอว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เล่นดินเด้อครับอาจารย์
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เอากราบลงกราบ กราบลงกราบ เอิ้นกราบ กราบลงดี กราบ เอิ้นกราบ เสียง เสียงนำ
เสียง
เสียงไปใส่เสียงนั่น
เสียงนำ
เครียด <laughs> เสียง เออ เออ เอาถือ ถือบัดนี้ เสียงบ่อยากออกเลย ลุกขึ้น เออ ไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน
ดึงแม่ลุกนำแม่ดาว แม่ลุก
<laughs> ลุกยากคนอ้วน
โอ้ย เอ้า ปวดแอว
มื้อนี้หน้าบูดเด้อมื้อนี้ อารมณ์บ่ดีคือหน้าตาเด้อแม่
อารมณ์บ่จอย อารมณ์บ่จอย
เอาผลไม้ที่ว่าแม่เอฟซีเพิ่นเอามาให้นั่น มันแก้วนั่น
อารมณ์บ่จอย อารมณ์บ่จอย
เข้าบ้าน เข้าบ้าน เออ โอ้ บ่มีของกิน
มาแม่พาหยาด
โอ้ พายอาร์มก็มาแต่เช้านะ ลงน้ำแต่เช้าเลย เออ เพิ่งแต่เช้า
นั่งลง ใส่ขวดน้ำก่อน นั่งลง นั่งลง
หยาดน้ำ หยาดน้ำ มารับส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ เทวดาที่ปกปักรักษาน้องดาวอยู่นี่ อยู่บ้านดาวอยู่นี่ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้น้องดาวมีสุขภาพแข็งแรง ลุกขึ้นบัดนี้ เสร็จแล้วบัดนี้ เสร็จแล้วบัดนี้ ใส่บาตรแล้ว จันเจ้าคือตื่นสวยแท้ จันเจ้าคือบ่มาใส่บาตรกับพี่ดาวเนาะ ใส่บาตร โอ้ จันเจ้าตื่นสายแท้ มาแล้ว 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 พุ่น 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 แล่นมาหาพี่ดาว พุ่น พุ่น เฮ้ย ตื่นสายแท้ โอ้ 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 พี่ดาวคือบ่ปลุกหนู ไป โอ้ ถือกระต่า โอ้โห โอ้โห โอ้ โจ้ โจ้ ถือกระต่า
เอาถือเอา ดาว พี่ดาว เอานี่
ถือเป็นบ่
เอา ก็ถือพี่ดาวถือเอาเองนะ ไป
โอ้โธ่ ตื่นสายคนขี้คร้าน คนขี้คร้านตื่นสวย คนขี้คร้านตื่นสวย เอ๊ะ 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 พี่ดาวคือบ่ปลุกหนูแน่ โอ้ย แล่นมาหาพี่ดาวเลย เขาสิเฮ็ดความสะอาด แล่นมาหาพี่ดาวเลย เอ๊ะ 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 อ่ะ
เอา
ไปใส่อีก ไปพี่ ไปแล้ว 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 พุ่น บุกบ้านแล้วพุ่น มา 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 ลัดมาสองคนเลยบาด ไป ไป กับพี่ไป ไป ไป